สวัสดีค่ะ นี่อยู่ที่ปั๊มเชลนะคะ แถวถนนกาญจนาภิเษกเดี๋ยววันนี้เราจะพาไปชิมที่ฟู่ฟู่ มายด์นะคะ เป็นร้านชาบูสไตล์ไต้หวันของเครือ ฟู่ฟู่ ชาบูเขานะ แต่ว่าเป็น ฟู่ฟู่ มายด์คือเป็นแบรนด์ย่อมๆลงมา ซึ่งเขาก็จะจำหน่ายเป็นเป็นเซตชาบูราคาคุ้มค่าประหยัดประหยัดนะ เดี๋ยวไปดูกันว่าเป็นยังไงบ้างค่ะ ไปเข้ามาดูในร้านกันเลยค่ะ
เป็นสไตล์ไต้หวันนะคะเบอร์เกอร์สไตล์ไต้หืวันใช่แล้วอันนี้ก็จะเป็นอาหารไต้หวันเช่นมันจะมีให้เลือกเป็นข้าวกับบะหมี่อะค่ะแล้วก็พวกท็อปปิ้งข้างบนเป็นเนื้อจะมีเนื้อวากิวเนื้อหั่นเตาแล้วก็เนื้อหมูสไลด์แล้วก็หมูตุ๋นถ้าฟู่ฟู่
อ มอืม อืม อื ม อืม อืม
ชาบูจะมีแค่เป็นหมูตุ๋นนะคะที่มีเหมือนกันใช่
อืม จ้ะ ชาบูก็ไม่ซับซ้อนนะคะ มีเซตหมู เซตเนื้อ และเซตรวมมิตรค่ะ ราคาเริ่มต้นเซตละ สองร้อยห้าสิบเก้า บาทสำหรับหมูนะคะ
สีซุปนะคะ
อืม
แล้วก็อันนี้จะเป็นเมนู add-on ของเรา ถ้าลูกค้าอยากทานนอกเหนือจากใช่อยากทานอะไรเพิ่ม
อ๋ออยากทานอะไรเพิ่ม สั่งได
อยากทานเนื้อหมักหม่าล่าที่เป็นสูตรสูตรเฉพาะของทางร้านเราเหมือนกัน
้
ค่ะแล้วก็จะเป็นพวกลูกชิ้นลูกชิ้นหมูไต้หวันลูกชิ้นที่ import จากไต้หวันนะคะเดี๋ยวเรามีลูกชิ้นตัวใหม่
อือฮึ
เป็นลูกชิ้นสอดไส้อะค่ะ เป็นคริสตัลไข่เค็มกับคริสตัลไข่ปลา two-tone จะจะเป็นไส้อยู่ข้างในกรุบๆอร่อยค่ะแนะนำ
อืม อืม โอเค เครื่องดื่มแนะนำนะคะก็จะเป็น apple cider ที่มีโซดากับชานมไต้หวัน แล้วก็ใส่ไข่มุกเม็ดโตๆแบบนี้เลยค่ะ อื้อหือไข่มุกนี่แบบว่าเต็มมาก อันนี้เป็นซุปเห็ดหอมกับต้มยำนะคะ อันนี้จะเป็นซุปหม่าล่าและซุปใสไต้หวันนะคะ จ้า นี่อันนี้เป็นเซตหมูนะคะ ก็จะมีหมูสามอย่างแบบนี้
หมาล่ามาไหม
เป็นเครื่องปรุงนะคะ
เอา ค่ะ
แนะนำว่าให้ลูกค้าใส่น้ำมันพริกสองช้อนและตามด้วยเครื่องปรุงอย่างละหนึ่งช้อนเพื่อเพิ่มความอร่อยนะคะ
ได้ค่ะ เนื้อหมักหม่าล่าสูตรของฟู่ฟู่ มายด์ค่ะ นี่ ดูสีดูเดือดมาก
ส่วนเมนูที่น่าสนใจอื่นๆนะคะ ก็จะมีข้าวหน้าหมูตุ๋นสไตล์ไต้หวันนะคะ ข้าวหน้าหมูสไลด์สไตล์ไต้หวันก็จะเผ็ดๆหม่าล่าอันนี้ชอบมากรสจัดดี ต่อด้วยเส้นหมี่ไต้หวันหน้าหน้าเป็นเนื้อวากิวนะคะ อร่อยมากฉ่ำๆซอสนะคะ แล้วก็จะมีกวาเปานะคะ เป็นกวาเปาเนื้อนะคะ เก๋ๆค่ะ ลองชิมกันดูได้ไม่แพง ตอนนี้ทุกอย่างพร้อมแล้วนะคะ เดี๋ยวเรามาชิมฟู่ฟู่ มายด์ ชาบูกันเลยค่ะ
นี่นะคะจะให้ดูความอร่อยของ ฟู่ฟู่ มายด์ นี่ น้ำจิ้มสุกี้ อืม หมูอร่อยมากหมูนุ่มอ่ะมาลองเนื้อหมักกันบ้าง อันนี้เป็นเนื้อหมักหม่าล่านะคะ อืม นุ่มมาก อันนี้นะคะจะเป็นน้ำจิ้มแบบไต้หวันนะคะ ที่เราปรุงเองได้นะคะ นี่ น่ากินไหม อืม อร่อยกระเผลอใส่ พริกเผาเยอะไปหน่อย มันเป็นนิดนึง
หลังจากชิมแล้วนะก็ต้องบอกว่าแบรนด์เขาคุณภาพดีราคาเข้าถึงได้จริงๆนะคะสำหรับฟู่ฟู่ มายด์ที่สำคัญอร่อยด้วยนะคะ แล้วก็มุมของร้านนะคะจะมีตู้ของสดที่ลูกค้าสามารถมาซื้อเครื่องชาบู แล้วก็เครื่องของสดเอาไปทำกับข้าวอย่างอื่นก็ได้นะคะ อย่าลืมแวะมาดูกันด้วยนะคะ